ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อบังออนโอลิสนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ค้าขาย เป็นร้านถูกดีมีมาตรฐานค่ะ ก็ที่มาเจออินดีม ก็คือมีพี่สาวคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆร้านนะคะ เขาได้มาใช้บริการร้านเราก็เลยได้มีการ แนะนำพี่สาวก็ได้แนะนำอินดีม แต่ว่าตอนแรกเราก็ไม่เชื่อ ก็ ผ่านไป1 ปี เสร็จแล้วเราก็มาเจออินดีมใน Facebook ก็เลยสนใจ ก็เลยกลับไปหาพี่สาวก็เลยได้ถามข้อมูลกับพี่สาว ก็คือป้าศรีอะค่ะ ก็ได้แนะนำอินดีมให้แล้วก็เลยตัดสินใจ สมัครเข้าทำอินดีมค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราได้ทำอินดีมแล้วก็ได้มีผลลัพธ์รายได้ทั้งครอบครัวมากกว่า 200,000 บาทแล้วค่ะรู้สึกดีใจค่ะ ก็เชื่อมั่นในอินดีมค่ะว่าจะพาเราไปประสบความสำเร็จค่ะ ได้จับเงินล้านแน่นอนค่ะ ก็อยากจะแบ่งปัน คลิปนี้ให้กับทุกคน ที่สนใจอยากจะหารายได้ อีกหนึ่งกระเป๋า เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับตัวเราเอง ก็ถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้นะคะ หรือว่าถ้าท่านใดเห็นคลิปนี้ก็ทักหา ตามที่ท่าน ได้เห็นคลิปนี้เลยค่ะ